สวัสดีค่ะ Emcee Pinrat ค่ะ พิธีกร 3 ภาษาไทยจีนอังกฤษค่ะ各位大家，我是中英泰主持人许灵芝，也可以叫我芝芝的。ทุกคนคะใกล้จะเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ บอกเลยว่าหมวยๆแบบเนี้ยฮอตไม่เบานะ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้จองคิวก็สามารถจองคิวได้เลยนะคะ ปีนี้ค่ะปิ่นอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาแอบดูกรุเสื้อผ้าชุดตรุษจีนของปิ่น เพราะว่าเทศกาลเนี้ยถือว่าเป็นเทศกาลที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นธีมที่น่าสนใจมากๆ จะมีตัวไหนบ้างไปดูกัน โอเคค่ะทุกคนก็อย่างที่ปิ่นบอกเนาะชุดตามธีมใช่ไหมคะอย่างตรุษจีนแบบนี้วันนี้จริงๆแล้วมีเยอะมาก แต่ว่าก็คือเลือกบางส่วนมาให้ทุกคนดู จริงๆก็คือเอามาอวดแหละ เริ่มจากชุดนี้เลยที่ใส่อยู่นะคะ ก็คือปกติจะเป็นสีแดงใช่ปะตรุษจีนทุกคนก็จะคุ้นเคยกันดี แต่เราอ่ะก็กลัวว่าหุยเวทีลูกค้าก็สีแดงฉันก็สีแดง ตัวจะจมหรือเปล่านะคะ ก็เลยลองเลือกเป็นสีนี้มา อันนี้ก็เป็นชุดตัดนะน่ารักดีนะคะ ไปกันต่อเลย อันนี้ชุดนี้ก็มีเรื่องเล่า นี่เต้นยาวเวอร์ใหญ่เวอร์นี่นะคะ ชุดนี้ใส่ตอนปีที่แล้วเลยสดๆร้อนๆค่ะ ใส่งานเปิดไฟ เป็นอุโมงค์ไฟนะคะ ที่ตรงถนนเยาวราชค่ะ ก็เป็นงานของททท.นะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดอุโมงค์ไฟให้คนได้ไปถ่ายรูปกัน อันนี้ก็ love มาก สวยมาก ใส่แล้วนางพญาสุดๆ ตัวต่อไปอ่ะขออนุญาต แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งอันนี้ค่ะขาวแดงบ้างสลับกัน แล้วก็แบบเป็นลายปักเหมือนกัน ชุดนี้ได้มาจาก ถ้าจำไม่ผิดได้มาจากที่มาเลเซียนะคะ ก็จะเป็นชุดแบบไม่กึ่งกึ่งชีเผาแต่ว่าก็จะเป็นทรงหลวมหน่อยค่ะ อันนี้ก็ประยุกต์ใส่กับงานหมั้นงานยกน้ำชาจีนได้นะคะ เวลาเราทำพิธีกรค่ะ <laughs> อันนี้เป็นชุดยุคแรก ๆ เลย ชุดสมัยยังผอม อันนี้ก็จะเป็นทรงแบบฉี่เผานิดนึงนะคะ หรือว่าคนไทยเราก็เรียกว่ากี่เผาเนาะก็จะเข้ารูปนิดนึงค่ะ อันนี้ใส่ตอนปีสัก 2019 ได้มั้งเป็นงานตรุษจีนของทททเหมือนกันค่ะจัด 3 วันเลย เชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกัน แล้วก็มีทั้งอาหารแบบว่าอาหารมงคลเต็มเลยนะคะ แล้วก็ให้คนได้มาขอพรต้อนรับปีใหม่กันตอนนั้น โอเค ไปกันต่อ ชุดนี้นี่อันนี้ค่ะ อันนี้เป็น2ชิ้น บางครั้งเราก็จะแบบเบื่อชุดยาวเนาะ ชุดกี่เผาชุดชงซัมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดปัก อันนี้คุณนิตตี้ตัดให้ นี่ค่ะ แล้วก็เอาไปปักเลื่อมมา อันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดเป็นงานเปิดไฟเหมือนกันค่ะ ของปี 2021 ตัวนี้ก็สวยอยู่ ยังมีรูปอุโมงค์ไฟอยู่เลย เดี๋ยวไว้ขึ้นให้ดูนะคะ และที่สำคัญเราก็คือเป็นสาย mix and match เนาะ เพราะว่าตู้เราจะระเบิด เราก็เลยไปตัดเสื้อมาอีกตัวหนึ่ง <laughs> คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันค่ะ เป็นคอจีน แล้วก็กระโปรงแดงตัวเดิมนะคะ อันนี้เป็นงานของตอนนั้น The Untamed ดังมาก ปรมาจารย์ลัทธิมาร ชุดนี้ก็ใส่ต้อนรับ The Untamed Boy นะคะ งานจัดที่ใจกลางสยามสแควร์เช่นเดียวกัน นี่น่ารักมากชุดนี้ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นชุดแบบงานตรุษจีนธรรมดาเลยชิลๆค่ะ เป็นเสื้อกับกระโปรงเหมือนกัน mix ใส่กับกางเกงได้ นี่ก็มีประมาณนี้ที่ใส่แล้วก็รู้สึกว่าแดงสะใจนะคะ ถ้าให้ปิ่นเลือก 3 ชุดลูกรักใช่ไหมอ่ะ คนจีนเขาชอบเลขคู่อ่ะขอ 4 ชุดเลยแล้วกันนะคะ ก็ถ้าชุดแรกที่ชอบก็จะเป็นชุดนี้จ้านจานเพราะว่าชุดนี้เรารู้สึกว่ามันแบบเรียบร้อยสุภาพเนาะเป็นแบบชุดจีนที่ไม่ได้เข้ารูปจนเกินไปค่ะ แล้วก็ใส่ได้หลายโอกาส ใส่แบบเป็นพิธีกรงานยกน้ำชา หรือว่างานแต่งงานจีนก็น่ารักดีนะคะ อันนี้ชุดที่ 1ไปกันต่อหรอชุดที่ 2 จริงๆ ถ้าชอบก็ชอบชุดนี้นี่ ถึงว่าจะแดงแบบตะโกนเนี่ย แต่ก็คือดูแบบประยุกต์ได้เป็นจีนประยุกต์ และที่สำคัญเวลาใส่อะเรื่องพวกเนี้ยมันจะแบบวิบวับมากน่ารักมากนะคะ แล้วก็เรียบร้อยเหมาะสมสุภาพด้วย เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นกระโปรงยาวนี่ แม่เขาเรียกว่ากระโปรง 8 ชิ้นน่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผ้ามันพริ้วดีค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เลิฟมากก็คือน้องตัวนี้ ชุดอลังการยาวกรอมเท้าเลย เป็นชุดตรุษจีนแรกที่ยาวกรอมเท้าเลยก็ว่าได้นะคะ ชุดนี้ก็แบบมีความแบบเฟิ่งหวงเนอะเฟิ่งหวงก็คือเป็นหงอะไรแบบนี้นี่สวยมาก แล้วก็ชุดสุดท้ายก็คือชุดที่ใส่อยู่จ้าจานคือมันดูตรุษจีนแบบไม่ได้ตะโกนว่าตรุษจีนแบบเนี้ยเราว่ามันน่ารักดีค่ะ แล้วก็เป็นสีที่ไม่ได้แดงเนาะแต่ก็เป็นสีที่ใส่แล้วเอ้ยดูแบบดูแพงดูสวย ก็จะเป็นสีชุดที่ชอบค่ะ เดี๋ยวไว้ใส่ชุดให้ดูดีกว่าว่าใส่ออกมาแล้วสวยแค่ไหนไปดูกัน
像太阳下山，我对你喜欢，灯红酒绿都与我无关，月微微发光，照亮电线杆，跨过山海是我对你的期待，像电影演完，故事结局般，风太大把你的温柔都吹散，我们不顺路，但你要平安，一秒没拥有，想感觉是你千万。
เป็นยังไงกันบ้างคะกับชุดกรุตรุษจีนของปิ่น ถ้าชอบก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะ หรือว่าถ้าลูกค้าคนไหนชอบชุดไหนก็จิ้มแล้วก็จองคิวมาได้เลยค่ะ ที่ Line @mcpinrat emceepinrat นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปิ่นได้นะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ